สวัสดีค่ะพบกับช่องแพรรี่แสงทองนะครับวันนี้จะพา
มันบอกว่าบ่กิน อยู่เว้ย
มาดูน้องๆมามากินส้มตำนะคะ
มันขิวแต่ว่ามันก็กินไปเรื่อยมันก็แซ่บอยู่
ก่อนก่อนจะออกไปงานอยู่บุรีรัมย์นะคะ
มันมาปู
ก็แล้วแม่น่ะแซ่บ
คืนนี้วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมกรกฎาคมกรกฎาคมคม
โอ้ยมาหลายเดือนแหละมาดูมาเลย
กรกฎาคมนะคะ อยู่ที่อำเภอปะปะคำ
อำเภอประ
คำบุรีรัมย์นะคะ อยู่ที่วัด
อำเภอปะคำจังหวัดชลบุรีนะ
วัดวัดเนี่ยถ้าพี่น้องจำได้คือ แพรรี่เคยถือเลขวัดนี้
อ๋อเขาเคยมาเรียนแล้วมันบอก
โอ้ยตาเอ
อยาก้ลองปะ
ย
แสดงว่ารอบสองแล้วเนี่ย
รอบสองค่ะ
เลิก
ลาดเขา
ก็เลยมาแวะอ่า คือมาแวะกินข้าวก่อนนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่มาฮอดบุรีรัมย์ประมาณเจ็ดโมงกับแปดโมง มาแวะรีสอร์ทอ่านอนรีสอร์ทเพราะว่าไปวัดคือจะบ่มีหม้องนอนวันเสาร์โพดแต่คันมาฮอดเที่ยงฮอดบ่ายสิก็สินอนวัดอยู่ นะคะ
แล้ววันนี้ดูเป็นเอาเอานะ
นี่มาแวะกินเหล้าน้องเอิญ น้องการโนนะคะ
บุ้ยคือว่าเห็นเลย
มันย้อนแสงบัวสีมึงเป็นจังซี่
บอแมน
โอเค
บ่เห็นคือเก่า
ว่าเมื่อคืนน้องห้องน้ำกันก็แต่แต่ก็น้องอื่นนะคะนอนห้องนอนเราเมื่อคืนเรานอนสี่คนนะคะ
ห้องละสี่
เรามาดูกันว่าเราสั่งอะไรบ้างนี่
ฉันจะนอนสามคน
นี่ค่ะว่ามาเนี่ยเมื่อคืนนี่
ผู้ใด
รอน
เล็กๆค่ะแหละแต่เมื่อ เมื่อบ่ได้กับบ่ได้คือกันนั่นแหละเจ้
แล้ว เมื่อไปกันโนบบอกสี่สิบ
เอาไปเลยจะเอาหนังเนี่ย
ประมาณนี้กับเขต
บาท
นอนน้ำตา
กรุงเทพ
น้องเอิญเอาให้ปากสบู่ปากสวยมากเลยคุณพี่ค่ะ
ปลอมมากเลยค่ะ
เป็นแนวกินนะคะอันนี้ เพิ่นยังก็
ต้มเนี่ย
เออต้มเนื้อ
ต้มแซ่บเนื้อ
อันนี้ ลาบลำโตกปลาเข็ง เนื้อหมูเนื้อไก่อันนี้กระเทย
โอ้ อันนี้ปลาเข็งนะคะ
อันนี้ปลาคอ
อุ้ยเละอุ้ยแปลงเพศแล้ว
แบ่งแล้วหนึ่ง
แผลยังไม่หายเลยนี่
เป็นกินกันเป็นคอน เอาละสวด ได้ง่ายค่ะมองนันต้นนอกๆมันแดดค่ะ
อ่อนหลังบืบบืบ
แต่อะไรค่ะเอา
ควน
มันตกนรกหมกใหม่
ควนนั่งอยู่ดวงอาทิตย์
อีหลี
เอาเป็นอย่างประเทศนี้ จานนั้นจะเยอะมากไก่หมูเด้อ เออเย็นในจะหน่อยเนาะ
ไม่อยู่เหล่ากินเลยกับจามเปรียวอีสับประหลาด
ได้ไปได้
ทราบปะ
ได้ไป ปลามันจำบ่
บอกกระดาหมูได้มั้ยเป็นคนลาวเพื่อนไง
เอ
ผมไม่ค่ะ
อ น้องเอิญนี่รถออกบ่ายสามแต่อาบน้ำตอนเที่ยงน้องตารถออกบ่ายสามแต่อาบน้ำบ่ายสามครึ่ง คืองงมากคุณพี่จ้ากล้องหนาจ้า
โอเค
เอ่อกินแล้วเรียบร้อยแล้วก็เสร็จไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ไอโฟนจ้ะแม่ จะเดินทางต่อนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจแล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ
จังบาท
ไปงานแล้ว